สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ค่ะจะเป็นการปรับขนาดมาจากของผู้ของ EP ก่อนหน้านี้ที่เตยเคยลงไว้ใช่ไหมคะ อันนั้นคือมันจะเป็นแบบเล็กกว่านี้ ด้วยความที่ว่ามีการสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ อาจจะทำให้ลูกค้าไม่สะดวก ก็เลยเพิ่มความสะดวกให้โดยการมาทำคลิปใหม่ให้เลยนะคะ และเพิ่มเติมโดยการที่ว่า นี่เป็นดอกทิวลิปแบบบานให้ด้วยนะคะ นี่ก็สามารถถักเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆในช่วงปีใหม่กันได้เลย ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาถักตามกันได้เลยนะคะ ค่ะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันนะคะ อันนี้ อุปกรณ์ก็จะมีใช้กระดุมไม้อันนี้นะคะ2อัน หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีกระดุมไม้อะค่ะ สามารถใช้เป็นใยสังเคราะห์ หรืออาจจะใช้เป็นเศษของเชือกร่มอะค่ะ คือมัดปม เดี๋ยวเตยจะแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะคะ มัดปมข้างในของตัวดอกไม้กันอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็เข็ม อุปกรณ์นี้ทั้งหมดค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของคือดีแฮนด์เมดของเตยเองได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำในตัวของส่วนสายกันก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวของก้านนะคะ เตยจะใช้เป็นเข็มทิวลิปนะคะ ด้าน 4/0 นะคะ นี่ อันนี้เตยใช้เป็นของ เป็นสกอตเทปมาแปะเอาไว้นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ใช้พลาสเตอร์แล้วมันทำให้มองไม่เห็นตรงนี้ เตยก็เลยเอามาแปะไว้ ก็เริ่มต้นเลยค่ะ ให้เหลือปลายตรงนี้ไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปมัดกับในส่วนของกระดุมกันนะคะ ก็เริ่มต้นที่โซ่นะคะ ตามแบบของเตยเลยค่ะ จะถักโซ่ทั้งหมดอยู่ที่ 70 โซ่นะคะ 1 2อ๋อขอโทษค่ะ 3 นะคะ 4 5 6 7 8 9 10 แล้วตอนนี้เตยก็ถักโซ่มานะคะ ทั้งหมด 70 โซ่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอมาถึงตรงด้านนี้ค่ะ เตยจะใช้เป็นการตัดออกเลยนะคะ เพราะว่า เวลาที่ผูกกับตัวกระดุมไม้อะค่ะ มันจะได้ผูกง่าย หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถัก ในส่วนของ เพิ่มความหนานะคะ เกี่ยวเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักจะคล้ายๆกันกับตัวที่ถักสายกระเป๋านะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปทั้งเส้นก่อนนะคะ และเดี๋ยวหลังจากนั้นจะมาถักในตัวของส่วนใบไม้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงตรงโซ่สุดท้ายตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดึงขึ้นมาเลย แล้วก็เหลือปลายเชือกไว้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ มัดกับกระดุมไม้นะคะ อันนี้ก็เสร็จส่วนของก้านนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำในตัวของส่วนใบกันนะคะ ส่วนของใบค่ะ เตยจะใช้เป็นขึ้นต้นโซ่อยู่ที่ 20 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็ 21 ในตัวของส่วนที่ 21 นี้เสร็จปุ๊บ ถอยมาใส่ในช่องที่ 2 ตรงนี้นะคะ ในโซ่ที่ 2 แล้วก็ดึงเหมือนตัวของสายกระเป๋าเลยค่ะ แบบนี้ อ๋อ เหมือนตัวของก้านค่ะ สายก้านนะคะ ทีนี้ก็ถักเป็น X และหลักต่อไปก็เป็น T เหมือนจะให้ตัวของส่วนใบอะค่ะ มันโค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ถักตัว F จะถักตัว F มานะคะ ทั้งหมดอีก 4 หลัก เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ถักเป็นตัว T แบบนี้นะคะ พอถักเป็นตัว T เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลักตรงนี้ก็ถักเป็น X และพอหลักที่ 10 ตรงนี้ค่ะ จะเป็นส่วนของสาย หรือว่าตัว ก้านใบมันนะคะ นี่ เตยก็จะเอานาบข้างบนแบบนี้เลยค่ะ จะหั่นตรงส่วนไหนก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลย แบบนี้ แล้วก็โค้งมาค่ะ ใส่ในช่องที่มันเป็นช่องที่ 10 หรือว่าโซ่ที่ 10 นะคะ นี่ดึงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ โค้งขึ้นมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็หลังจากนั้น ส่วนตรงนี้ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็ไปใส่ในตัวของ โซ่ที่ 11 นะคะ นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น พอโซ่ที่ 12 เราก็เริ่มถัก X ต่อค่ะ แล้วก็ตัว T ตัว T นี้ก็คือม้วนแบบนี้นะคะ เราก็ดึงเลย แล้วก็ตัว F อีก 4 หลัก 1 2 3 4 ตอนนี้ได้ 4 หลักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถักเป็นตัว T แล้วก็ถักเป็นตัว X แล้วก็ถัก ที่เหมือนกับตอนเริ่มงานแบบนี้ ทีนี้พอวนมาตรงนี้ค่ะ เราเกี่ยวตรงนี้นะคะ นี่ เส้นที่ 1 แบบนี้ แล้วก็วนเหมือนกับการเก็บ อีกหนึ่งครั้งเหมือนกันแบบนี้ แล้วก็ถัก X ทีนี้เราจะถักเหมือนกับช่วงของ กลีบด้านบนเลยค่ะ ก็ X แล้วก็ T ถัก F อีก แบบนี้นะคะ ตรงกันเลย F 4 ครั้ง แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว X นี่ สังเกตดูใบมันก็จะโค้งแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้ค่ะ มันจะมีช่องตรงกลางนี้นะคะ เราเกี่ยวเข้าไปเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ต่อไป เราก็ถักเป็น X ถักเป็นตัว T ถักเป็นตัว F 4 หลัก 1 2 3 4 แล้วก็ถักเป็นตัว T แล้วก็ถักเป็นตัว X แล้วก็ถักเหมือนตอนเก็บงาน ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราดึงปลายเชือกแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ เอามาสอดตรงนี้เลย นี่นะคะ และเราก็เก็บปลายเชือกนะคะ ตามที่เราถนัดเองได้เลย จะใช้เข็ม หรือว่า จะค่อยๆดึงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะมาทำตัวของส่วนดอกกันนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เตยถักมาเสร็จเป็นตัวอย่างให้ก่อนนะคะ 1ดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการถักกันนะคะ เริ่มต้นค่ะ ก็ ถักแบบนี้เลย แล้วก็ถัก x วนไปค่ะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 8x นะคะ อันนี้ 2 3 4 5 6 7 8 แต่ถ้ากรณีที่ท่านใดต้องการให้ดอกใหญ่กว่านี้อาจจะทำไปสัก 10x ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่แนะนำให้เลยจาก 10x นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดอกมันจะย่นๆนะคะ อันนี้ 8 แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บ เสร็จแล้วก็ขึ้นต้นโซ่ 1 ถัก V ไปทั้งหมด 8 หลักค่ะ หรือ x ที่อยู่ในช่องเดียวกัน 2 ครั้ง แบบนี้นะคะ ก็ทำวนไปเลยค่ะ ทั้งหมดตามหลักเลย มันก็จะได้กลายเป็นทั้งหมดอยู่ที่ 16x นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เก็บแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นต้นโซ่1ไว้ก่อน หลังจากนั้นค่ะ ส่วนใหญ่เตยจะทำแค่2แถวนะคะ แล้วก็มาทำติดกระดุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะแนะนำให้วนเชือกตามวิธีการที่เมื่อสักครู่นี้เตยถักนะคะเพราะว่าถ้าเราถักวนมาค่ะมันจะดึง เชือกตรงนี้ได้แต่ถ้าเราไม่ได้ถักวนเชือกมาค่ะมันจะดึงไม่ได้นะคะ นี่ เสร็จแล้วดึงให้มันแน่นแบบนี้ได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นเอากระดุมไม้ค่ะมา ติดเลย เตยจะวนสัก2รอบนะคะเพื่อให้ มันได้แน่นๆนี่แบบนี้ แล้วก็ทีนี้ เราก็กลับมาถักตรงนี้ต่อนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ พอขึ้นต้นโซ่หนึ่งแล้วแถวต่อไปค่ะเราถัก X วนไปทั้งแถวเลยค่ะ เราจะถักไปทั้งหมดนะคะอีก6แถว ถ้านับจากด้านบนตรงนี้ลงไปมันก็จะอยู่ทั้งหมดนะคะ8แถวตรงนี้ นั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราก็ถัก X ธรรมดาวนกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เตยก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเก็บปลายเชือกดึงมาแบบนี้เลย หลังจากนั้นค่ะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะนี่เตยก็จะใช้ตัวนี้เสริมเข้าไป หรือถ้าเกิดว่าใครจะใช้ใยสังเคราะห์ก็ได้นะคะ และอย่างที่เตยแนะนำไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดท่านใดยังไม่มีกระดุมไม้ใช่ไหมคะเราก็ใช้การมัดเชือกตรงนี้ค่ะแทนได้เลยแล้วก็ยัดเข้าไป นี่แบบนี้ ระวังอาจจะยัดแน่นไปเดี๋ยวดอกมันก็จะ ไม่เป็นจีบแบบนี้นะคะ ก็เอาตามที่ เรายัดเข้าไปแล้วพอดีดอกด้านบนนะคะเวลาเย็บแล้วมันเห็นมุมแบบนี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนของการเย็บกันนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการเย็บ เราแบ่งให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะแบบนี้ นี่ หลังจากนั้นค่ะตรงนี้เตยจะเย็บเฉียงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เตยจะเย็บแบบนี้นะคะ นี่ให้มันผ่านไปแบบนี้ เราจะเย็บวนสัก2รอบนะคะ เพื่อให้มันแน่น นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เก็บปลายเชือกกัน เตยจะซ่อนปมโดยการดึงไปแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะซ่อนปมเรียบร้อย หลังจากนั้นเตยก็มาลนไฟแช็กตรงนี้เพื่อเก็บปลายเชือก นั้นเดี๋ยวตอนนี้เตยจะแนะนำวิธีการทำดอกบานกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วมาวิธีการถักแบบดอกบานนะคะ คือเราขึ้นต้นลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะ คือเหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรงที่ว่าในส่วนของที่เป็นตัว x นะคะ ตรงนี้แถวที่เป็น x อย่างเดียวอะค่ะ เราจะถักมาทั้งหมดอยู่ที่4แถวนะคะ ตรงนี้ 1 2 3 4 หลังจากนั้นเราก็จะมาถักในส่วนของกลีบกัน และวิธีการเย็บด้านในก็จะเหมือนกันเลยนะคะ วิธีการใส่กระดุมด้านในก็เหมือนกัน แต่ตรงนี้เราจะขึ้นต้นนะคะ เป็นโซ่1 โซ่2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก F1 F2 F3 แล้วก็ F4 แล้วก็เก็บลงไปในมุมนี้เหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นโซ่1โซ่2แล้วก็ในช่องนี้ F1 F2 F3 F4 แล้วก็โซ่1โซ่2อ๋อขอโทษค่ะ เอามาเกี่ยวในช่องนี้ นี่ มันก็จะโค้งๆเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำไปทั้งหมด4กลีบแบบเดียวกันนะคะ นี่ ก็พอกลีบสุดท้ายค่ะ เราทำมาเหมือนกันเลยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็ นำมาใส่ช่องนี้เหมือนกัน แล้วก็ดึงเพื่อเก็บงานนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะดอกบานแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเก็บปลายเชือกตรงนี้กันก่อนนะคะ จะได้เห็น ชัดเจนขึ้นด้วย แล้วตอนนี้เตยก็เก็บปลายเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้ทั้งดอกตูม ดอกบานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ สามารถถักตามกันได้นะคะ นำไปเป็นของขวัญปีใหม่ หรือว่าของชำร่วยกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนสามารถสั่งซื้อเชือกร่มได้เหมือนเดิมนะคะ ที่เพจของคือดีแฮนด์เมดของเตยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ